สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาวิเคราะห์เรื่องสั้นโอนถ่ายความเป็นมนุษย์จากรวมเรื่องสั้นชุดสิงโตนอกคอกของนักเขียนจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอแนะนำตัวกันก่อนค่ะ เริ่มที่คุณผู้ชายก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับพจนาถบุญเปี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ เอื้ออารีเครือวัลย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเบญญาภาแก้วอาณาค่ะ โอนถ่ายความเป็นมนุษย์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในผลงานรวมเรื่องสั้นชุดสิงโตนอกคอก เรื่องสั้นรางวัลซีไรต์ประจำปี 2560 ของนักเขียนจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทร นักเขียนรางวัลยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ดปี 2558 และเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์ที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วยค่ะ โอนถ่ายความเป็นมนุษย์นะคะ ก็เป็นงานเขียนแนวแฟนตาซีไซไฟโลกอนาคตค่ะ ดิฉันนะคะก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าครั้งแรกเมื่อได้ยินชื่อโอนถ่ายความเป็นมนุษย์เนี่ย เพื่อนๆนึกถึงอะไรคะ เริ่มที่เอื้ออารีก่อนเลยค่ะ
เอาจริงๆก็ไม่ได้นึกถึงไซไฟหรือว่าวิทยาศาสตร์อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือทางเราเนี่ยก็จะนึกถึงแบบเรื่องเกี่ยวกับคนเป็นคนไม่ดีทำไม่ดีจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ เป็นแบบ ไม่มีความเห็นใจเพื่อมนุษย์ก็เลยโอนถ่ายความเป็นมนุษย์อาจจะกลายเป็นแบบสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจอะไรทำนองนั้นไม่นึกถึงวิทยาศาสตร์เลยค่ะ
สำหรับผมนะครับคำว่าโอนถ่ายนะครับก็คือผมมีความคิดว่าแบบว่ามันเป็นการย้ายข้อมูลจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งซึ่งความคิดผมก็คือไม่นึกถึงเทคโนโลยีเหมือนเอื้ออารีเลยครับผมก็นึกถึงว่าการทดลองการนำความรู้ของคนเนี่ยเข้าไปสู่สัตว์อย่างเช่นพวกลิงอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันมีความแบบใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดก็นึกว่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าครับ
โอเคค่ะ ตัวละครหลักของเรื่องนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คืออเล็กซ์ แอล แล้วก็กอดฟริดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฟังเรื่องย่อกันก่อนเลยค่ะ โอนถ่ายความเป็นมนุษย์นะคะ ก็เป็นเรื่องราวความรักของอเล็กซ์นักวิทยาศาสตร์หนุ่มกับ แอล ซึ่งเป็น AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์สาวค่ะ โดยที่อเล็กซ์เนี่ยก็จะอยู่บนโลกมนุษย์ ส่วนแอลเนี่ยก็จะอยู่ที่ดาวอังคารค่ะ อเล็กซ์เนี่ยก็เป็นผู้ประดิษฐ์แอลขึ้นมาร่วมกันกับกอดฟริดค่ะต้นแบบของแอลเนี่ยก็ได้มาจากผู้หญิงในฝันของอเล็กซ์ค่ะ นานวันเข้านะคะ อเล็กซ์เนี่ยก็เชื่อว่าแอลมีไฟล์จัดเก็บความรู้สึก ก็คือเชื่อว่าแอลเนี่ยนะคะที่เป็น AI เนี่ยมีความรู้สึกจริงๆนั่นเอง อเล็กซ์เนี่ยก็ตกหลุมรักแอล ส่วนแอลก็ รักเขาเช่นกันค่ะ วันหนึ่งนะคะ อเล็กซ์เนี่ยก็คิดขึ้นมาว่ามนุษย์เนี่ยมีอายุขัยที่สั้นกว่าเครื่องจักรมากนะคะ หากวันหนึ่งเขาต้องตายไปแล้วแอลจะอยู่อย่างไรก็เลยคิดที่จะไปอยู่ในสถานะเดียวกับแอลก็คือจะไปเป็น AI ค่ะ ก็เลยได้ทำการวิจัยแล้วก็อัปโหลดความทรงจำของตนลงไปใน AI อเล็กก็ได้กลายเป็น AI ค่ะ แต่ก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือความทรงจำทั้งหมดของอเล็กซ์เนี่ยหายไปทำให้กลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่รู้อดีตของตัวเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่เขาได้พูดคุยกับแอลนะคะ เขาก็จะตกหลุมรักแอลค่ะ ส่วนร่างมนุษย์ของอเล็กซ์นะคะก็ถูกนำไปแช่ในขวดโหลด้วยเทคโนโลยี cryonic ค่ะเพื่อรอวันที่เทคโนโลยีจะก้าวหน้าและหวังว่าจะช่วยฟื้นคืนชีพให้อเล็กซ์กลับมาอีกครั้งค่ะ ซึ่งข้อสงสัยของก็อดฟริดเนี่ยก็คือขีดจำกัดความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้เนี่ยอเล็กซ์อยู่ที่ไหนกันแน่จะอยู่ที่อเล็กซ์ AI ซึ่งพูดคุยกันอยู่ทุกวันแหละแต่ว่าเป็น AI หรือว่า จะอยู่ในร่างมนุษย์ของอเล็กซ์ที่อยู่ในขวดโหลหรือว่าจริงๆแล้วอเล็กซ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่อัปโหลดตัวเองเสร็จนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าตอนนี้อเล็กซ์อยู่ที่ไหนกันแน่คะ ในส่วนของเนื้อเรื่องย่อนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถอ่านได้จากหนังสือรวมเรื่องสั้นสิงโตนอกคอกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเข้าสู่การวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจค่ะพวกเรานะคะก็สนใจในประเด็นของจิตวิทยาการป้องกันตัวและเทคโนโลยีไครโอนิกค่ะโดยประเด็นจิตวิทยาการป้องกันตัวจะมีรายละเอียดอย่างไรขอเชิญเอื้ออารีค่ะ
ค่ะ ในส่วนของคำถามของ Godfrey นะคะ ที่ถามว่าอเล็กซ์อยู่ที่ไหน ส่วนตัวอเล็กก็คือยังอยู่ในหุ่นยนต์อเล็กยังไม่ได้เสียชีวิตไปค่ะ เพราะฉะนั้นอเล็กก็ยังคงอยู่นะคะ คือสิ่งที่อเล็กเป็นเนี่ยอเล็กเนี่ยเขารักกับ แอลใช่ไหมคะ ที่เป็น ปัญญาประดิษฐ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เพราะว่าเขาได้สร้างแอลให้ตรงกับสเปคของเขาเอาง่ายๆก็คือเขาสร้างแอลให้ตรงกับผู้หญิงที่เขาอยากจะได้เป็นภรรยา เพราะฉะนั้นสิ่งที่อเล็กเป็นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นกลไกการป้องกันตัว ก็คือการ หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองค่ะ คือการที่แอลเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากรังสีความร้อนใดๆก็แล้วแต่นะคะทำให้ ตัวเขาได้เสียหาย คือถึงแม้ว่าอเล็กจะบอกว่าตัวแอลได้มีการเก็บความรู้สึก แต่คืออย่าลืมว่าแอลเขายังเป็นปัญญาประดิษฐ์ ความรู้สึกนั้นก็คือเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่เหมือนกับมนุษย์ มันไม่มีจิตวิญญาณ มันเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์หรือว่าใดๆสร้างขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้แอลเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะลืมได้ คือจริงๆแล้วมนุษย์เราจะไม่ได้ลืมแบบว่าเคลียร์ cache เหมือนพวกปัญญาประดิษฐ์ได้ 100% อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เรามีจิตวิญญาณถูกไหมคะ แต่ว่าแอลเนี่ยแค่เขาได้รับความเสียหายเขาก็ลืมไปแล้ว แต่สิ่งที่ถามว่าทำไมอเล็กถึงหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่อเล็กทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยอมรับในสังคม คือการที่คนรักกับหุ่นยนต์มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่ยอมรับในสังคม ถามว่าปัจจุบันมันมีเคสคล้ายๆกันไหม ก็คือการที่คนแต่งงานกับ sex toy ทุกคนเคยได้ยินค่ะว่าทุกคนเคยเห็นข่าวไหมคะคนแต่งงานกับ sex toy
ยังไม่เคยค่ะได้ยินจากเอื้ออารีนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะก็มันมีคนเคยแต่งงานกับ sex toy นะคะหรือว่าคนแต่งงานกับสัตว์ก็คือเขาเรียกว่า zoophilia ก็คือคนที่แบบว่ามีความใคร่ในสัตว์ซึ่งเรามองว่าอเล็กซ์เนี่ยเขาก็มีความคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาเหตุผลของข้างตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกโดยการโอนถ่ายตัวเองให้เป็นหุ่นยนต์เหมือนกับแอลใช่ไหมคะแต่ว่าพอแอลเสียหายปุ๊บอเล็กซ์เขาก็แบบมีการหลุดมีการสติแบบว่าโวยวายเสียใจคือเขายังมีความเสียใจอยู่แสดงว่าเขายังเป็นมีความเป็นมนุษย์อยู่ การที่เขาปฏิเสธเพื่อนของเขาว่าฉันเป็นหุ่นยนต์ฉันไม่ใช่มนุษย์นะฉันสามารถรักกับแอลได้นั่นแหละค่ะก็คือการที่เขาปฏิเสธหรือว่าปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของตัวเองแล้วก็หาอะไรมาทดแทนว่าฉันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ฉันสามารถรักกับแอลได้มากไปกว่านั้นคืออเล็กเนี่ยเขายังมีสภาวะที่เขาเรียกว่าการถดถอยก็คือ ทำให้ตัวเองเนี่ยกลับไปสู่ วังวนที่มีความสุขการที่อเล็กยังรู้สึกอยู่คนเดียวในขณะที่แอลลืมไปแล้วทำให้เขาเนี่ย แบบว่าได้มีการเขาเรียกว่าล้างข้อมูลตัวเองลงคล้ายๆกับการระเบิดตัวเองอะค่ะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้ลืมเรื่องราวทั้งหมดเหมือนกับแอลแล้วก็กลับไปคุยกับแอลใหม่ก็กลับไปมีความสุขใหม่ซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยมันเป็นสภาวะที่อเล็กมีความถดถอยเราจึงมองว่าอเล็ก ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่เพราะฉะนั้นโอนถ่ายความเป็นมนุษย์เรามองว่ามันอาจจะโอนมาแค่ตัวหุ่นยนต์แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น AI ใน 100% เพราะว่าความเป็นมนุษย์เขายังมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประเด็นของเทคโนโลยีไครโอนิกนะคะ จะมีรายละเอียดอย่างไรขอเชิญพจนาถค่ะ
สำหรับเทคโนโลยีไครโอนิกในเรื่องโอนถ่ายความเป็นมนุษย์นะคะผู้เขียนเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีไครโอนิกคืออะไรมีกระบวนการการรักษาอย่างไรทำวิธีเช่นไรอะไรประมาณนี้นะคะก็คือซึ่งจะ ผมเนี่ยก็ได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะก็คือว่าเทคโนโลยีไครโอนิกก็คือการแช่แข็งเกิดจากศาสตราจารย์โรเบิร์ตนะคะก็คือนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ได้มีการทดลองสเปิร์มของวัวของสัตว์ต่างๆแล้วก็ พัฒนามาสู่การทดลองตัวอ่อนของกระต่ายแพะแล้วก็ หนูนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ได้แบบ ผลทดลองก็คือประสบความสำเร็จเขาก็เลยมีความคิดที่ว่าทำไมมนุษย์ เราอะถ้าเกิดเมื่อตายไปแล้วมันจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพเหมือนสัตว์ที่เขาได้ทดลองไปซึ่ง ผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการคนแรกก็คือดร.เจมส์เบสฟอริกนะครับซึ่งเขาได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง แล้วเขาก็ได้เป็นคนแบบทดลองคนแรกเลยที่ว่าได้เข้ากระบวนการเทคโนโลยีไครโอนิก ซึ่งในนี้ค่ะผู้เขียนก็จะแสดงให้เห็นสำหรับผมเองนะคะคิดว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ได้ใหม่สำหรับ เรื่องที่ผู้เขียนต้องการที่จะชูนะคะแต่ว่า ในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผู้เขียนเนี่ยน่าจะชูให้เห็นว่าขณะปัจจุบันที่ผู้เขียนเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือประมาณปีพุทธศักราช 2560 ผู้เขียนก็แบบว่าชี้เห็นว่าเนี่ยอเล็กเนี่ยได้ทำการถ่ายทอดตัวเองเนี่ยไปสู่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งผมก็เห็นว่า เอ๊ะ หรือว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการที่จะให้เรารู้ตรงนี้ว่า ซึ่งขณะปีนี้เนี่ยเทคโนโลยีมีการก้าวกระโดดพัฒนาได้ถึงขนาดนี้ แล้วในอนาคตเนี่ยทำไมสิ่งที่นักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ คิดว่าเราจะสามารถฟื้นคืนชีพมนุษย์ได้เนี่ยจะไม่เป็นเรื่องจริงล่ะ ซึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ก็คือจะให้เห็นประมาณตรงนี้
และนี่ก็เป็นประเด็นทั้งหมดที่เราได้วิเคราะห์กันนะคะ โดยจะเป็นประเด็นของจิตวิทยาการป้องกันตัวแล้วก็เทคโนโลยีไครโอนิกค่ะ ซึ่งเป็นการแช่แข็งมนุษย์เพื่อหวังว่าจะฟื้นคืนชีพในสักวันหนึ่งค่ะ พวกเราก็ขอจบการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ส่วน Channel เล่าตามเรื่องนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจให้รับชมอีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ